ทำไมตาเยิ้มๆอ่ะพี่
นะ
ตาเยิ้มๆเฮ้ยมึนว่ะเฮ้ยเออมึนว่ะทำไมพูดช้าลงวะ อ่าละครับฟิล์มอยู่กับพี่อีทเรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าคิดถึงพี่อีทมากเลยวันนี้ทำไมตาเยิ้มๆอ่ะพี่
นะ
ตาเยิ้มๆ
กินใบกระท่อมไปสามใบละ โอ้โห ใบใหญ่มากนึกว่าใบคอนโดใบเท่านี้
เออนี่ยังอยู่ยังอยู่
กระท่อมช้างเออเอาทำไมไม่เคี้ยว
ยังอยู่อย่างนี้อยู่เลย เคี้ยวไปแล้วมันขมนิดๆก็เลยพักก่อนเดี๋ยวดีดพี่ ครับต้องบอกคิดถึงพี่มากแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยได้มาเจอกับพี่ด้วยเพราะว่ารู้ว่าวันนี้ฟิล์มมาถ่ายรายการกับพี่สแตกแตกดับ
ครับ สแต็กแดกตับแตกแดกตับ
สแตกแดกตับเออพูดผิด
เออ
ครับ
สแตกแดกตับกับพี่
อันนี้คือมุกเมื่อกี้
อ่า
พูดผิดจริงๆเมาใบกระท่อมอ่าแล้วก็เลยมาสัมภาษณ์ขำๆกันพี่ว่าพี่อีทเนี่ยรู้จักแบบรถคลาสสิกบ้างไหม
คือเอาจริงๆนะเอาจริงๆเลยอ่ะคือได้ยินแต่เขาพูด
ครับ อ่า
ไปดูเคยเคยเห็นเคยผ่านว่าเออนี่รถคลาสสิกมันแบบนี้ดูในรายการแบบนี้แต่ไม่เคยได้ศึกษาไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้เลย
อ่า ชีวิตไม่เคยขับเลย
ไม่เคย
และคิดจะขับมันบ้างไหม
มันไม่ได้สุขรู้สึกชอบอ่ะ
เหรอ
มันเป็นยังไงดีอ่ะถ้าขับรถเก่าก็กลัวมันจะพังกลัวมันแอร์จะเสียแล้วไปมันคำว่าคลาสสิกมันอาจจะลึกกว่านั้นที่พี่ไม่เข้าใจก็ได้พี่เข้าพี่เข้าใจว่าคำว่าคลาสสิกคือเป็นรถเก่าแล้วเอามาตกตกแต่งให้มันดูดูเท่แต่ข้างในยังไงข้างในมันก็เครื่องเครื่องเครื่องมันก็ยังเก่าอยู่
อืม อืม ยังก็ยังเก่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อา
แต่มัน่อาจจะมีคุณค่าทางใจผมคิดอย่างนั้นแหละแต่พี่พี่ไม่เคยเล่นอย่างนี้
ถูกเลยที่พี่บอกคุณค่าทางใจ
อ่า
อันนี้ถูกอยู่แล้วแต่รถคลาสสิกถ้าจาก Classic Boy นะทำออกไปแต่ละคันเนี่ยเหมือนรถมือหนึ่งเลยพี่ขับออกสบายเลยแอร์เย็นเพลงเพราะ
คือเอาเอารถเก่ามาทำใหม่ให้มัน
เอารถเก่ามาทำใหม่
มือหนึ่งจับพวงมาลัยอีกมือหนึ่งจับประตู
อ๋อเหรอ
มันนี่คือรถมือหนึ่งพี่สนใจสักคันไหมครับ
โอ้รถมือหนึ่งคือขับมือเดียว
ใช่พี่สนใจสักคนสักคันไหมครับ
มือหนึ่งพวงมาลัย
เอามือหนึ่งจับประตู
มือหนึ่งจับประตูอ่า
ดังทุกอย่างยกเว้นแต่กับลำโพง
อ่า
อวทม
เสียงโชคดังแต่ไอ้บ้าไม่ใช่คืออย่างอย่างอย่างที่พี่เข้าใจที่ที่น้องแซวมาอันนั้นผิดนะ
<laughs> หยอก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  อ่
อ่า
คือจริงแล้วรถคลาสสิกที่เอามาทำเฮ้ยเฮ้ยมึนว่ะเฮ้ยเออมึนว่ะ
า เฮ้ย
หืม
ขวัญเขานะ
ที่
ใช่ป่ะ
มึนควันเลยดิ
ที่พี่เอ้ยมึนว่ะจริงมึนว่ะ
ไม่มึนหรอกบ้ากินนิดเดียวเลย
เฮ้ยมึนจริงอันเนี้ย
หืม
อ่ะต่อเลย คือเอาแค่ body ความมีเสน่ห์ในยุคยุคนั้น
อ่าอ่า
เอากลับมาแล้วเอามาทำใหม่เขาเรียกว่าเหมือนการ custom โดยการที่เปลี่ยนโช้คนะครับทำช่วงล่างใหม่ทำเครื่องยนต์ใหม่เดินสายไฟระบบใหม่หมดก็กลายเป็นรถใหม่หนึ่งคันเห็นไหม
อืม อ๋อแต่ว่ามันโครงยังเป็นโครง
โครงยังเป็นโครงเดิมใช่ใช่
เก่าที่มันคลาสสิกอยู่ขับไกลๆก็ได้
สบายมากเพราะว่าบางรุ่นเนี่ยเราเอาเครื่องใหม่ใส่เข้าไปเลยพี่
อืม
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้คือรถคลาสสิก
อ๋อโอ้ถ้าเครื่องใหม่ก็โอเคถ้าโช้คใหม่อะไรใหม่
เดี๋ยวว่างๆจะเชิญพี่อีทลองไปขับดูนะรถของ Classic Boy หรือไม่เดี๋ยวผมขับมาหา
เออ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 
เออแล้วเดี๋ยวให้แบบน้องๆแบบมาถ่ายพี่ขับหน่อย
คือคุณค่ามันอยู่นอกจากทางใจแล้วมันอยู่ที่ความชอบใช่ไหมฟิล์ม
ความชอบครับคือจริงๆแล้วมันมันทีแบบมันมีคุณค่าทางใจอย่างอย่างที่พี่อีทบอกอะว่าสมัยพ่อเคยขับให้เรานั่งเคยแบบมีคุณปู่เอามารับตอนเรียนอะไรเงี้ยพวกผู้ใหญ่เวลาเขาโตมาเขาเริ่มมีรายได้เขาเริ่มมีเงินเนี่ยเขาก็จะซื้อเก็บไว้คุณค่าทางใจแล้วหนึ่ง
ต้องชอบด้วยถึงจะ อืม
สองเลยก็คือว่าเป็นสิ่งสะสมที่มูลค่าไม่ลดอ่าจริงพี่มัน
เฮ้ยจริงเหรอ เอาไปขายต่อก็ได้
เอาไปขายต่อก็ได้แล้วมันก็แพงกว่าทองอีกนะคือเพราะว่าเขาเรียกว่ามันจะเป็นกึ่งงานศิลปะแล้วเพราะงานศิลปะเนี่ยมันเรียกได้ตามสิ่งที่เราอยากจะเรียกไง
อืม ครับ อ๋อ
อ่ะเพราะว่าการการศิลปะประเมินค่าไม่ได้อย่างเช่นพี่วาดรูปมาหนึ่งรูปพี่บอกพี่ขายล้านหนึ่งผมมองรูปพี่ผมบอกว่าไอ้บ้าเด็กวาดยังสวยกว่าอีกอะไรเงี้ย
อืม อืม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 
ใช่ไหมมันมันมันมีค่าเท่ากัน
ครับ
อันนี้คือมันเป็นแบบราคาที่แบบประเมินค่าไม่ได้แล้วแต่เราจะเรียกใช่ไหมเขาก็เลยนิยมเก็บไว้
อืม ตอนนี้มีหลายคันไหมของฟิล์ม
ของผมมีอยู่ห้าสิบกว่าคัน
มีรถที่พร้อมจะขายมีไหม
มีรถที่พร้อมจะขายให้พี่เลยมีอ่า
มีมีกี่คัน ให้เลือกไหมมีให้เลือกไหมถ้าพี่อยากเลือกอ่ะ
โอ้เยอะแยะมากก็ถ้าถ้าสำหรับพี่นะพี่ชายกันเนี่ยคือสมมติว่าอ่ะถ้าผมผมเปิดรายการเนี่ยผมขายคันละแสน
อืม
ของพี่เอาไปเลยคันละห้าแสนใช่
ห้าแสน โอ้ยขอบใจมาก
ราคาพิเศษนะพี่เป็นราคาพิเศษ
อืม
พิเศษปะ
ขอบคุณมากมันหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะ
ใช่
โอ้โหไม่ได้เดี๋ยวพี่
ขายคนอื่นแสนหนึ่งให้พี่ห้าแสน
นี่ลูกค้าอิจฉาส่งมาในเพจอิจฉาเลยนะราคาเนี้ยพี่
ใช่ อ่ะโห
โอ้นี่ ต้องรีบซื้อเลยนะเนี่ย
ใช่อิจฉากันเต็มหมดตอนนี้พิมพ์กันเต็มแล้ว
เออ
โอนเลยได้ไหม
ใช่
อ่ะได้ดิพี่เดี๋ยว
ใช่
ถ้ามันจะทันเนี่ย
มาให้ ก็ของพี่พิเศษเลยเดี๋ยวผมแถมอ่าเป็นล้อให้สองล้ออีกสองล้อไปหาเอง
โอ้แถมล้อให้ด้วยเหรอพี่นึกว่าแต่โครงแล้วเนี่ย
ใช่สองล้อ
กูได้ล้อด้วย
รถลูกค้ารถลูกค้าเป็นพวงมาลัย power ของพี่เป็นพวงมาลัยธูปเทียน
พวงมาลัยธูปเทียน
ครับเอาไปไหว้พระ
อ๋อมีมีขายอยู่ใช่ไหมถ้าพี่จะซื้อก็เดี๋ยว
เวียงเวียง
อ่า
ส่ง add ไลน์ว่ามีรุ่นไหนรุ่นไหนนะ
ได้เลยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่อีทดูในเพจได้เลยมีเพจมีรูปรถให้เลือกมีให้เลือกอะไรเงี้ย
ลองพูดชื่อยี่ห้อดีกว่าว่าพี่อีทรู้จักยี่ห้อหรือรุ่นอะไรบ้างอ่ะ
เออเคยเห็นคำว่า classic อะยี่ห้ออะไรบ้าง
อ่าในในหัวพี่อีทก็คิดว่าแบบมันคือรถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรเงี้ย
อ่ะยี่ห้ออะไรบ้าง
classic ก็ได้ยินจากหนึ่งได้ยินกีตาร์
กีตาร์อ่า
กีตาร์ classic อ่
กีตาร์ classic
อันนี้ขับยากไหมขับยากไหม
า อ่า
ขับยากมีหกสาย
อ่า
อ่า
รถ classic เหรอรถโฟล์กอย่างเช่นรถ
<laughs> อ่า
โฟกอ่า
โฟล์ก
โฟก
รถเต่าอะไรเงี้ย
รถโฟล์กรถเต่ามอไซค์ก็มีใช่ไหมโฟล์ก
มอไซค์ก็มี
เวสป้า
มอไซค์ก็พวกเวสป้าอันนั้นมันเป็นเอ่อมอไซ
อืม มอ
พวก
ค์ classic
มอเตอร์ไซค์
บี เอ็ม พวกอะไรก็มีหมดใช่ไหม
มีหมดเลย
รถเก่า classic เลยก็คือรถรุ่น
อืม
บีเอ็มบีเอ็ม classic ที่ดังๆตอนนี้ที่ราคาแพงก็สองศูนย์ศูนย์สองไปพี่
เก่าๆนั่นแหละ มีเอ็กซ์ วาย ทู ยังยังอยู่ไหมตอนนี้ เอ็กซ์ วาย ทู กับเอ่อ แซด วาย ทู Defire เอ่อเครื่องสี่พัน
อ๋อ อันนี้ขออีกทีนึงขออีกทีเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ search Google ตามพี่บอกขออีกทีนึง
มันจะไม่เหมือนเดิมเดี๋ยวอ่ะ
Butterfly อะไรนะพี่
ฮะ
บัตเตอร์ไฟนั่นไอ้ไม้ปิงปอง
อ่ะอันนั้นผีเสื้อ อ๋อไม่ตอบเข้ามาเออ
โอ้ ฟิล์มเนี่ยคือมีความรู้เรื่องรถ
ครับ โอ้โหเยอะมากพี่เยอะมากผมเล่นมานานแล้ว
โตโยต้าคาวไงโตโยต้าคาวพี่รู้จักปะ
ผมเล่นมานานแล้วผมเล่นมานาน
โตโยต้าคาวถือเป็น classic เหรอ
โตโยต้าคาวใช่
classic ก็คือแต่ว่ามันต้องเป็นเป็นคราวปีเก่าๆนะเมื่อก่อนที่เอามาทำแท็กซี่บ้านเราอะ
ยังมอไซค์ จี แซด ไอของไออะไรนะ จี ที ของโหยามาฮ่าเก่าๆรุ่นที่เป็นถังน้ำมันอยู่ตรงนี้อะไร
ได้หมดได้หมดได้หมดแต่อันนั้นมันคือแบบมอไซค์แต่ผมจะเก็บแต่รถยนต์
ครับ
รถยนต์
ใช่แล้วหลักๆเลยคือผมจะเก็บแต่สองประตูด้วย
อืม
คือถ้าถ้าสองประตูอย่างเงี้ยเฟียสนะครับอ่าในในสมัยคุณพ่อเรายังเด็กอย่างเงี้ยเฟียสหนึ่งสองสี่
ครับ
เอ ซี Sport เงี้ยทำไมพูดช้าลงวะ
อ่า
เฮ้ย
แล้วก็เอ่อมีพวกแบบว่ามินิคูเปอร์
สโลเฉย
<laughs> มินิคูเปอร์อย่างเงี้ยแล้วก็มีอ่าพวกแบบมินิออสตินอย่างเงี้ยคันเล็กๆน่ารักน่ารักมิสเตอร์บีมเ
อ่า
อ่า
คยดูหนังไหมไอ้นั่นแหละเขาเรียกตระกูล
อ่าอ่า
classic โฟกเต่าโฟกตู้อ่า
อ่า
รถในฝันคุณพ่อพี่ฟิล์มเริ่มต้นจากรถในฝันคุณพ่อ
อ่า
ป้าอยากได้รถอะไรพี่เบนซ์อะไร
เบนซ์อ่าเบนซ์เบนซ์ตัวจำไม่ได้
อะไรนะหนึ่งของสามอ่ะ
ช็อต เบนซ์หนึ่งสองสามใช่ใช่
อ่า
ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม
แต่มาอยู่หนึ่งของสามพี่ฟิล์มเนรมิตบูรณะให้ป้า
อ่า
ปัจจุบัน
ขายแล้ว
นี่ไงพี่เราก็ตอบแทน
อ่า
คือได้กำไร
บุพการีของเรา
อ่าใช่
อ๋อ
อ่า
เอารถพ่อไปขาย
ครับ ใช่
ใช่
ได้กำไรดี
ใช่
ใช่ครับ
วันที่ซื้อมาบอกของขวัญป้า
ครับ ใช่พอร้อนเงินปุ๊บเอาไปขายตอบแทนบุญคุณพ่อ
อ่านี่ ใช่
อืมมึงมึงนี่เนาะ
ใช่
<laughs>
แล้วรถที่แพงที่สุดที่ฟิล์มมีอยู่ตอนนี้
ผมมี Ford Mustang จอห์นวิกดูไหมจอห์นวิก
จนนักร้องใช่ไหม
แบบอ่ะไม่ใช่จอห์นจอห์นวิกหนัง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 
เฮ้ยมันจอห์นนูโว
หนังจอห์นวิกอ่าอ่า
จอห์นจอห์นวิกที่แบบไอ้ยหมากูอย่างเงี้ยฆ่าหมา
อ่าอ่า
เอาปืนไปยิง
อ่า
อ่าแหละเขาขับ Ford Mustang Ford Mustang เลยทำให้ราคาดีมาก Fast The Fast ดูไหมหนังรถ
อ่า
อ่าอ่าอ่าเคยอยู่เคย
อ่าใช่ไหนก็ The Fast ใครใครเล่นบ้าง The Fast แต่เป็นเรื่องเรื่องราวเป็นไง The Fast
วินเบนซิน
ไอไอเชลโลใช่ไหมเชลโลฟาสแล้วก็
อ่า อ่าโอ
โอ้ฟา
เชลโลเชลโลที่รถเหลืองๆที่มันขับแข่งที่มันติดคุกใช่ไหม
เค อ่า
ก็เขาเขาก็ก็เอามันเอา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 ออกมาจากคุกเพื่อจะไม่เป็นนักแข่งคู่กับพวกโจร
เชฟโรเลตด้วย
ไอ้ใช่
แล้วก็
เออ
เลยพี่
แล้วก็โจรก็ขับรถไปตกแม่น้ำ
ใช่ตปลากันไปตก
เอ
ตกปลาตกปลาเออ
ปลากันเสร็จแล้วก็กลับไปนอนโรงแรมแล้วก็
เออ
อ่า
ไปเรือพญาไงใช
แล้วก็ไปหัตถศาสตร์แล้วตอนเนี้ย
่
โอ
คุย
้ยวนมาตรงนี้ได้ไงเนี่ย
ไปกัน <laughs> คนละเรื่องเลย
อ่า
ถูกต้องเลยนั่นแหละเขาเรียกว่าพวกรถอย่างนั้นผมมีคันนั้นอ่ะ
อ่า
อ่าแล้ว
อาคันนั้นอ่ะตอนนั้นตอนนั้นนะผมผมถ่ายรายการเสร็จปล่อยไปสองล้านห้า
เออแล้วแล้วแล้วเฮียฮอเฮียฮอก็เอามาให้ให้ให้ซออยู่ที่อยู่ที่
ต่อมา
อาร์ อาร์ เอส ใช่ไหมล่ะ
ใช่ฮะคือเรื่องเรื่องอะไรเนี่ยนี่เรื่องอะไร
อ่า
นี่คนละเรื่องอะพี่ใบกระท่อมน่าจะดีดแล้ว
อ่า
ก็นั่นแหละอันนั้นคือ Ford Mustang แพงมากตอนนี้ดอสอย่างเงี้ยที่พระเอกมันขับอ่ะรุ่นดอสนี่ก็แพงราคานี่ตอนนี้สี่ล้าน
อืม อ่าอ่า
up ขึ้นไปแล้วบางที่ขายเจ็ดล้าน
พี่ว่ามันมันก็ไม่น่าไปหากันนะจริงๆแล้วต้องคุยกันให้รู้เรื่องแล้วก็เข้ามาหาหาเพื่อนคุยกับเพื่อนคนหนึ่งก่อนแล้วฟิล์มเขาจะเข้าไปคุยก่อน
อืมนะใช่
ฮะ เออ
อันนั้นเวลาเขาคิดแก้ว drink แพงไงบางทีอะเราก็ไม่อยากเรียกหรอก
เออ
เราก็บอกว่าเฮ้ยอย่ามาอย่ามาอย่ามาอย่าหาบ้านะกูไม่ได้ไปหามึงก็ว่าเล่าก็เล่ากันฟังไปมาแล้วเราก็เลยงงๆกันนะ
เออ
นี่เรื่องอะไรครับเนี่ยเออ
เอาเรื่องรถก่อน
เออ แต่เอาเรื่องรถดีกว่าเรื่องรถดีกว่าน้องๆถามหาอยู่นะครับน้องๆที่เรือนพญา
ใช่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 
โอเค
มันต้องตกลงเพราะว่าคนที่จะเอามาแล้วเนี่ยก็ไปส่งเขาใน
อ่า
ใช
อ่า
ในราคาเท่าไหร่ที่ผู้ใหญ่เขาชอบ
่ ใช่
ยังกลับมาเรื่องนี้อีกเหรอ
classic ก่อนดีกว่า
อ่าแล้ว
อ่า classic classic
classic
อ่าโอเค
ก็คือ
รถคันแรกของพี่อีท
ประมาณนั้นพี่ประมาณนั้นรถคลาสสิกเป็นแบบนี้
อ่า
อ่า
อ่าเข้าใจเออ
เดี๋ยวว่างๆจะขอโอกาสนะครับพี่ขับมาหาพี่
อ่านะ ขออนุญาตอ่า
ใช่ขับมาหาพี่แล้วก็เอามาให้พี่ดู
เอามาเอามาเอามาสมมติว่าพี่ชอบพี่ก็ซื้อ
อ่า
ถ้าฟิล์มให้ราคาดีพี่ก็ขายต่อให้ฟิล์มไปขายต่ออีกได้
ได้เลยถูกต้องเลยครับเยี่ยมมาก
อ่า
สุดยอดเลย
พี่ วันนี้ขอบคุณมากได้ความรู้
คนคนอื่นคนอื่นซื้อแสนหนึ่งมึงมาขายกูห้าแสน
ใช่ห้าแสนใช
ใช่
คนอื่นได้สี่ล้อพี่สองล้อ
มันสุดแล้ว
ใช
เออคนอื่นได้พวง่มาลัย power พี่ได้พวงมาลัยธูปเทียน
power power
เออ
มันหาที่ไหนไม่ได้แล้ว
ใช่รถมือเดียวเห็นไหมพี่
อ่า อ่าอีกมือหนึ่ง
มือซ้ายอยู่ไหนมือซ้ายมือซ้ายจับพวงมาลัยครับมือขวา
เออกลับหาตัวเอง
อ่า
<laughs> เข้าเกียร์
ใช่
เดี๋ยวให้ผู้ชมเม้นต์มาก็ได้นะว่าพี่อีทเนี่ยเหมาะกับรถคลาสสิกรุ่นไหน
เออนะขำๆกันบ้าง
เออเราจะได้ไปหามา
ขำๆ
ป้าย
เออ
กันบ้างใช่บางทีแบบให้ดูรถมากเกินไปละเออดูกันเองบ้างนะครับ
ยาแก อ่า เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งถอกบ้าง
เปลี่ยนบรรยากาศบรรยากาศ
แล้วเมนูนี้คือพี่อีททำให้เหรอครับ
ทำให้อร่อยมาก
ใช่ทำให้ครับ
อ๋อมีมีชื่อเมนูแต่ละอย่างแนะนำหน่อยพี่
ทาคุโซ
อ๋อฮาซอ
ชาคุโซอันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตาสมาตาสมาตามแซลมอน
เออตัสมาตัสมานะ
กาตนากาตนากาตนาไก่ใต้น้ำ
นะ กัตนา
เออ
ไก่ใต้น้ำอันนี้
อ่า
ครับ
ตับตับ
ไก่ใต้น้ำเข้ามา
อยากดูเต็มๆไปดูในช่องสแตนแดกตับผู้ชม
อ่าช่อง
ใช่ครับผม
กินฟิล์มกินตับครั้งแรกแล้วกินใบ
ยูทูบ
อร่อย
มะเขือครั้งแรกด้วย
อ่า
อร่อยมากโอเคเอาละครับอย่าลืมนะครับใครรักใครชอบรถคลาสสิกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่อง Classic Boy ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอออันนี้นิดนึงนิดนึง
อ่าแล้วก็ไปฝาก
ฮะเอ้ยโหพี่อิ่ม
สั่งลาสั่งลา
ฝากร้าน
อิ่มไม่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 ลาแล้วไม่สั่ง
ให้เพื่อนให้เพื่อนก็ได้ให้เพื่อนก็ได้
อ่าอันนี้นี่นี่อ่ะ
หมูก็ซัดเข้าไปเลยเหรอพี่
อ่าอ่าดูก่อน
ใช่ก็ก็ดื่มเข้าไปเลย
อือหือ
โย่ มึงหันหน้าให้เขาดูด้วยดิเออแบบว่าสุดขนาดไหน
อันนี้คิว
นี่สโลแกนร้านนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าโปรดสั่งเสียก่อนสั่งซื้อ